รุ่นนี้นะคะเป็น Nissan Kicks นะคะ All New Nissan Kicks e-Power นะคะ มาในรูปแบบของ Compact SUV นะคะ ขนาดเครื่องก็คือ 1.2 นะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 129 แรงม้านะคะ รุ่นนี้นะคะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะ 100% เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ขับขี่ในเมืองต้องการการขับขี่ที่เร้าใจ การตอบสนองของการขับขี่ที่แรงนะคะ รุ่นนี้นะคะแนะนำมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยัง เติมน้ำมันอยู่นะคะ ก็คือเราก็เติมน้ำมันเพื่อที่จะไปผลิตไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนของรถรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้น้ำผึ้งมาแค่แบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นแบบตัว ของนิสสัน ตัวรุ่นเดียวเลยดีกว่าว่าเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการการขับขี่ในเมือง อัตราเร่งดีนะคะ รุ่นนี้นะคะ All New Nissan Kicks ค่ะ